แซ็คขอถอยรักแท้แพ้หมื่นล้านล่าสุดมีรักใหม่เตรียมแต่งไฮโซเป็นที่รู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับนักแสดงสาวใต้ดาวรุ่งทับทิม อัญรินทร์สาวสวยมากความสามารถฝีมือการแสดงของเธอบอกเลยว่าไม่เคยเป็นสองรองใครอย่างแน่นอนเธอนั้นทำเต็มที่กับทุกบทบาทที่ได้รับทำให้แฟนๆติดตามเธอได้เสมอและไม่เพียงแค่งานแสดงเท่านั้นเธอยังเป็นพิธีกรในรายการต่างๆที่มีแฟนๆชื่นชอบเป็นอย่างมากอีกหนึ่งความสามารถที่หลายคนอาจจะยังไม่เคยรู้คือเธอนั้นเป็นนักกีฬาสเก็ตลีลาด้วยเรียกได้ว่าความสามารถรอบด้านจริงๆเลยนะคะเนี่ยเธอชื่นชอบการแสดงวัฒนธรรมของทางภาคใต้โดยเฉพาะรำมโนราที่สาวทับทิมรำเป็นตั้งแต่เล็กๆเป็นดาราสาวอีกคนที่ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานมากๆเลยก็ว่าได้ส่วนเรื่องความรักเชื่อว่าหลายคนคงเคยได้ยินผ่านหูอยู่บ้างสวยขนาดนี้ก็ต้องมีหนุ่มๆแอบปลื้มเป็นธรรมดาซึ่งไม่นานมานี้ก็ได้มีข่าวว่าเธอแอบกุ๊กกิ๊กกับนักร้องเพลงพื้นบ้านอย่างหนุ่มแซ็ค ชุมแพที่มีข่าวว่าเขาคนนี้ปลื้มสาวทับทิมเป็นอย่างมากและก็ได้ร่วมงานกันอยู่บ่อยๆแต่แม่ไม่ชอบเลยเลิกรากันไปแต่สาวทับทิมก็ได้ออกมาบอกความจริงว่าทั้งคู่ไม่ได้คบหากันแต่อย่างใดเป็นแค่เพื่อนร่วมงานกันแค่นั้นเจ้าตัวเป็นพิธีกรรายการและได้ทำงานร่วมกันบ่อยและก็ต้องตัดเรื่องนี้ไปได้เลยเพราะล่าสุดสาวทับทิมได้คบหากับไฮโซก้าวซึ่งความรักกำลังไปได้ดีอีกด้วยส่วนทางด้านคุณแม่ก็แฮปปี้มากถึงแม้ว่าทับทิมเธอจะไม่ค่อยได้อวดรูปคู่กับไฮโซก้าวเท่าไหร่แต่บอกเลยว่าทั้งคู่นั้นเข้าใจกันดีตอนนี้ความรักลงตัวและไปได้ดีจนแฟนๆหลายคนต่างพากันแซวว่าเมื่อไหร่จะแต่งงานสักทีงานนี้ก็ต้องคอยเชียร์อยู่ห่างๆปล่อยให้เป็นเรื่องของอนาคตต่อไป